สวัสดีค่ะลูกค้าค่ะ สวัสดีลูกค้าทุกคนนะคะ
จัตุรัสค่ะ
ที่ว่าตามหาหรือว่าอยากได้นะคะ รถอีแต๋นสี่ล้อรุ่นเล็กมือสองนะคะ ไว้ถ้าใช้งานนะคะสำหรับที่ว่าแบบว่าบ่เน้นบรรทุกหนักเนาะจ้าหนึ่งถึงสองตันนะคะ ไว้ถ้าขับไปไร่ไปนาเนาะจ้าตัดหญ้าให้งัวนะคะ ไปไร่ไปสวนเขาธรรมชาตินะคะ ลูกค้าใส่เบาๆเนาะจ้าบ่ได้เน้นการใช้งานหนักนะคะ แต่ว่าเจ้าของเดิมนะคะ เพิ่นเล้าบอกตากับยายแล้วบอกนะคะใส่งานได้เนาะจ้าขนของนะได้สองตันเลยนะคะ ลูกค้าตันก็กว่าสองตันนี่แหละแล้วว่าบ่บ่เคยกล้าใส่เกินนี้เนาะจ้าตอนนี้นะคะเฮารีวิวให้เห็นๆเลยนะคะขับบนถนนเนาะจ้าให้ได้ห้าสิบกิโลเมตรต่อชั่วโมงเลยนะคะห้าสิบกว่าเนาะจ้าอันนี้รถกำลังขึ้นเนินนะคะ เป็นรถอีแต๋นสี่ล้อมือสองพร้อมใช้งานนะคะ ระบบเกียร์สี่เกียร์เดินหน้าห้าเกียร์ถอยนะคะ ลูกค้า มีหลังคาเรียบร้อยเนาะจ้าอีแตนน้อยคันนี้นะคะ แล้วก็มีขนาดความกว้างนะคะหนึ่งเมตรห้าสิบแปดเซนเนาะจ้ายาวสามเมตรนะคะ สูงเก้าสิบเซนนะคะสำหรับเป็นรถอีแตนน้อยเนาะจ้าบ่เน้นบรรทุกหนักเพลาท้ายโตโยต้านะคะ เบรกเพลากลางนะคะ มาพร้อมเครื่องนะคะคูโบต้าสิบเอ็ดแรงเนาะจ้าระบบสตาร์ทกุญแจเรียบร้อยนะคะ มีหม้อแบต จี เอส ให้อย่างดีนะคะรถพร้อมใช้งาน ระบบไฟพร้อมใช้งานนะคะ ลูกค้าค่ะเป็นรถที่แบบว่าลูกค้าที่อยากได้รถอ่ารถบ้านเลยเนาะจ้าที่ยังบ่ทำการบ่ทำสีเนาะจ้าราคาก็จะถูกลงนะคะ ถ้าบ่ทำสีเนาะจ้าคันนี้นะคะเฮาขายอยู่ห้าหมื่นเก้าพันบาทนะคะ จะส่งฟรีสองร้อยกิโลนะคะ ลูกค้าค่ะ ตอนนี้รถกำลังขึ้นเนินแล้วนะคะ นี่เขารีวิวให้เห็นๆเลยนะคะ ว่ารถขับได้ใช้งานปกติเนาะจ้า ไม้ดีๆนะคะ ไม้หนาดีขนาดเลยนะคะ เป็นไม้สมัยตะเกานะคะ ลูกค้าพื้นก็ดีๆ มียางอะไหล่แถมพร้อมเนาะจ้าลูกค้าสนใจที่ตามหานะคะ รถอีแตนรุ่นน้อยไว้ใช้งานนะคะ แนะนำเลยนะคะ เดี๋ยวไปเบิงรีวิวเครื่องนะคะ แล้วก็รีวิวรอบตัวรถเนาะจ้า
สวัสดีค่ะ เดี๋ยวมื้อนี้นะคะ จะมารีวิวนะคะ รถอีแต๋นสี่ล้อมือสองรุ่นเล็กคันนี้นะคะ เดี๋ยวจะให้ฟังเสียงเครื่องก่อนนะคะเป็นอีแต๋นสี่ล้อมือสองนะคะ ลูกค้ารุ่นเล็กเนาะจ้าพร้อมใช้งานระบบสตาร์ทกุญแจเรียบร้อยนะคะ เครื่องเดิมๆนิ่มๆนะคะแน่นๆเลยเนาะจ้าคันนี้นะคะ เห็นจังซี่นะคะสตาร์ทกุญแจเรียบร้อยเนาะจ้าลูกค้าเครื่องนี่ยังแน่นยังดีเลยนะคะ ลูกค้าเป็นรถอีแต๋นพร้อมใช้งานนะคะ นี่ไฟกระติดนะคะ ลูกค้าขาไหม้ดีๆเลยเนาะจ้านี่ไหม้ด้านข้างนะคะ ให้เบิ้งไหม้ด้านข้างนะคะ ไม้เดิมๆเนาะจ้าลูกค้าค่ะ ไม้นี่ยังดีเลยนะคะ พื้นกับบ่ทันผุเนาะจ้า นี่ ไม้หนาดีนะคะ เบื้องด้านข้างเนาะจ้านี่ค่ะ ไม้เป็นไม้ตะเกานะคะ ลูกค้า นี่ก็เป็นพื้นนะคะ มีอย่างอะไรน้ำเนาะจ้า เนี่ยค่ะ ไม้นี่หนาๆแน่นๆเลยนะคะบ่มีแตกบ่มีหักเนาะจ้าลูกค้ารถพร้อมใช้งานนะคะ แต่ว่าเป็นรถห้าเกียร์เนาะจ้าสี่เกียร์เดินหน้าห้าเกียร์ถอยนะคะ ลูกค้าค่ะ แต่ว่าเป็นรถพร้อมใช้งานเนาะจ้า เครื่องดีนะคะ เครื่องแน่นๆเลยนะคะ ลูกค้าค่ะ กว้างหนึ่งเมตรหกสิบเออหนึ่งเมตรห้าสิบแปดเซนนะคะ ยาวสามเมตรสูงเก้าสิบเซนเนาะจ้ารถพร้อมใช้งานนะคะ ลูกค้าที่ว่าอยากได้รถมือสองนะคะ รุ่นเล็กไว้ใช้งานแนะนำเนาะจ้าขับได้ใช้งานปกติเลยนะคะ นี่เขามารีวิวให้เบิ้งนะคะ อาจจะมีตำหนิก็มีตำหนิตรงนี้นะคะ ลูกค้าขากับผูแน่เนาะจ้า ตามการใช้งานนะคะ นี่ก็เป็นคอนโซลด้านหน้าเนาะจ้ามีหม้อแบตเรียบร้อยนะคะ นี่ สนใจก็สามารถติดต่อสอบถามมาได้ที่เบอร์ ศูนย์ แปด แปด สาม ห้า สาม สี่ สาม สี่ สองเด้อจ้า